คุณดูค่ะ มาดูนี่ช่วยหน่อย
เอาหาเปิดไฟเดอร์คืออะไรอ่ะ
ฮะ เปิด
เปิด ยังไงอ่ะ
เปิด
มันเปิดยังไง
นี่
เปิดยังไงอ่ะ อ๋อ
ใช่
จริงไหม ใช่ มึงมา ปืน คุณมี มันอ่านว่าอะไรเนี่ย หัวมันอ่านว่าอะไรคุณมีอะไรอ่ะคุณมีอะไร
คุณอินเทอร์เน็ตไหม ไม่
อ้าว แล้วอะไรต่อคุณมี ลักษณะ ไหม ไม่ มาดิเฮีย
ไม่ควายเอ้ย
หนู มาเว้ยมา มึงโอ้โหเบอ
โอ้
เฮีย กูหลอน
โอ้ ก็ตอบว่าไม่หมด
ถ้าคุณหายตัวไป
ถ้าคุณเกิดอะไรขึ้น
ทันใดนั้น มีใครมาหาคุณไหม
ไม่
ไม่ เฮ้ยหัวเฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่
บอก นี่ใครจะมาหา ฉันนะ ใครจะมาหาฉันถ้าคุณร้อง เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
กูร้อนตายอยู่แล้ว
เฮ้ย มันสู้ซื่อกู
อะไร
ใช่
เดี๋ยวฉันสำรวจให้
แกสำรวจให้ฉันหน่อย
คุณรู้จักเอ้ยฉันรู้แกดูให้ฉันหน่อยดิเมื่อฉันถามคุณว่าคุณตอบจริงๆหรือไม่ ทุกคนครับ
แต่
ใช่เหรอ ย่าย่าย่า
แกดูนี่นะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผี
ถ้าฉันสามารถลดพิสูจน์ ให้คุณ ตอบเดาไปเลยใช่ไหม เดาไปเลยใช่ไหมหัว
คุณต้องการคนที่ไหน
ระวังหน้าต่างด้วย เฮ้ยปิดเอ้า เขาบอกว่าระวังหน้าต่างด้วย ปิดปิด ไว้ โอ้ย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  อ้าว อะไรอ่ะ ผีอะไรอ่ะ
ผี X Y สเปเปอร์
เฮีย เฮียเฮีย อะไรอ่ะอุ้ยแกดูดิ
อ้าว
อะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ยบายบายนะผู้ชม
กูออกแล้วเด้อ เป็นไรอ่ะ